จัดๆบ่ ปาดโธ่ กัดเลยบาดนี้ เฮ็ด อ๋อ บาดหนึ่งเลยบ่
ยอดเลย
ส่วงเลย ผักเพิ่นนี่หลายคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งผัก สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้บ่าวโขงมาปากซ่องเนาะ เมืองปากซ่องพี่น้อง มื้อนี้แวะมากินเฝอฮ้านนี้มากับบ่าวทอง มื้อนี้บ่าวทองเพิ่นแนะนำฮ้านเฝอแซ่บมา มาเบิ่งวิธีปรุงเนาะนี่
สบายดีพี่น้อง
เอ้า
กินเฝอบัดนี้ ไม่ ใส่เลยคือว่าน้ำส้ม
<laughs> ลืมเลยบ่
ใช่
มาเบิ่ง โอ้ เครื่องปรุงเฝอลาวพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องปรุงเฝอลาว อันนี้ก็บ่าวโขงก็บ่ได้ถ่ายเฮิงแหละ มีน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลแล้วก็น้ำซอสเนาะ ซอสปรุงรส
พริกขั่ว
แล้วก็พริก ขาดบ่ได้ เฝอลาวเฮาต้องมีอันนี้เนาะ พริกขั่วกับมันกระเทียมเจียวเนาะ เข้ากัน แต่ว่าอันที่แปลกพี่น้อง เฝอลาวนี่ เพิ่นสิกินใส่น้ำส้มแบบซี้เลยเด้อพี่น้อง
ส้มสายชู
เออ ใส่เป็นขวดแบบซี้โลด ใส่แบบว่าบ่ได้มีพริกใส่นะพี่น้อง บ่าวทองเพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ หน้าตา ป้าหอมเลย เฝอ
หอมเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นเฝอซี้นเนาะ
เฝอซี้น ซี้นงัว
เฝอซี้นงัวพี่น้อง
นี่พี่น้อง ซี้นเป็นตอนเลย
<laughs> สมชื่อเฝอซี้นอีหลี
ซี้น สิมีก้อนเลือดเนาะพี่น้องเอ้ย เลือด
มื้อนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งพี่น้อง คือมันก็ยังหนาวอยู่ ทางบ้านเฮากินของฮ้อนๆ เข้ากันยามหนาว อันนี้ของบ่าวโขง เบิ่ง เพิ่นสิมาปรุง <coughs> สิลองปรุง บ่าวโขงปรุงลองเบิ่งเนาะ ทำอิดได้ใส่น้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาลก็ประมาณนี้แล้ว พอ
กินหวาน
<laughs> สิกินอันสามรสพี่น้อง หวาน เผ็ด และก็ส้ม นี่ ซอส เครื่องปรุงเฝอลาวพี่น้อง สิประมาณนี้ ซอสลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสซีอิ๊ว ซีอิ๊วเลยวะ แม่นบ่
ซีอิ๊ว
เออ ซอสนี่
ซอส ซอสภูเขาทองนั่นแหละ
แล้วก็
พริกขั่ว
เอาไปแล้ว เอาไปเปิดเลย
ไผ
พริกขั่วใส่ประมาณนี้เลยนี่ อ๋อ เผ็ดๆ จัดๆ หน่อยนึง
จัดหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
จัดๆ
พริก
อ๋อ
ยังเผ็ดแล้วนะพี่น้องเอ้ย
เผ็ดเลย ประมาณ
เครื่องอะไหล่เฮาจะมีบ่วง
มีบ่วงแล้วก็ไม้
กับไม้ถู่
บ่วงแล้วก็ไม้ถู่ อันนี้ไม้ถู่เลยพี่น้องเด้อ ภาษาลาว ภาษาลาววันละคำ ไม้ถู่ ไม้ถู่ เป็นไงเฝอลาวบาดนี้ เหลือบักนาวเนาะ ต้องใส่บักนาวสด บีบลงไป เพียงหนึ่งครับ คักเลยครับ
ก็คือขาวเลย
ขาวบ่
ขาว
คนดำกลายเป็นขาวเลย มาพี่น้องมาบาดนี้ เฝอพี่น้อง เฝอลาว กินกับบ่าวทอง สดๆ เลยพี่น้องเอ้ย
บ่าวทอง มักเผ็ดๆ เนาะ
นี่
แซ่บๆ
เสียงอาจสิเปลี่ยนเลยพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนช่วงนี้ อากาศหนาว นี่พี่น้อง ยกโป้
สุดๆ แค่นี้พี่น้อง สุดเลยตัวนี้
ซึ่งเฝอลาวพี่น้องขาดบ่ได้พี่น้องนี่ สลัดเข้ากันคัก ผักเพิ่นให้มาก็มี มีหยังแหน่บ่าวทอง
โหระพา กะหล่ำ สลัด แล้วก็ถั่วฝักยาว
อันนี้นี่ผักหยัง ผักไหน นี่ผักหยังนี่ ผักหยัง
อันนี้
ผักหยัง
หอมเสริม
หอมเสริม โอ้ ภาษาไทยมีบ่
สะระแหน่
สะระแหน่บ่ เดียวกัน
อันเดียวกัน
นี่พี่น้อง นี่ก็เฝอเสริม
สะระแหน่พี่น้อง
มาพี่น้อง
มัก
หม่ำกันต่อพี่น้อง
ก้อนเลือดนี่พี่น้องเอ้ย
นัวบ่
นัว
กินเบื้องเดียวพี่น้อง เบื้องหนึ่งถือกล้อง กินให้พี่น้องเบิ่ง นั่นเผ็ดดีบ่ เอาเลย ผักยาว
เอาเลย
เผ็ดเยอะ นี่บ่
บ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะบ่เผ็ด
แบบนี้บ่
นั่นแหละ
ไม่เนาะเอาจิ้มกับปีก่อน
กินครึ่งหนึ่งมันสิเผ็ดแต่กินมันหมามันบ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่
แม่น
เดี๋ยวสิลองคือกว่าสิทองมึงเนาะมันแซ่บขนาดพริกเนี่ย มันยาวๆเลยพี่น้องเบิ่ง
เป็นได
เผ็ดอยู่ก็มัน มีกะปิมันบังความเผ็ดไว้หน่อยหนึ่ง เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดเราก็ต้องพักเข้าไป ช่วงนอนเลย แซ่บจังเลย เสียบแล้ว เนาะ เผ็ดพี่น้อง ไหว ฟังว่าบ่เผ็ดป่ะ เผ็ดเฉยเลย
คนกินเผ็ดพี่น้อง
เวลาไปน้อง
โอ้โหมาตัวจนสิหลุดมือแซ่บโพดพี่น้องนะ กินเฝอลาวต้องซดน้ำพี่น้อง
<laughs> เบิดแล้วบ่ น้ำแห้งได้บ่
จึงแซ่บ พี่น้อง มีซีนน้ำจังหน่อยนะ
แซ่บเฉย
ผักเขาไปกิน ใบมันน้อยโพดพี่น้อง ผัก ปากหอมแต่อยากกินคำใหญ่
<laughs>
โอ้
เฮ้ย เอาบ่นะ
สีแดง
สีแดงเลยแท้
สีขาวบ่ไหวพี่น้อง
ขาวบ่ไหว
ผู้สาวคือกัน
กินปีวะ กรอบๆ วะ
กรอบ
มือบ่นิ่งเลย
เอาเลยพี่น้อง
โต เบิ่งบ่าวสีทองกินแล้วก็เจริญอาหารเลยพี่น้องเอ้ย อิ่มพี่น้องเอ้ย เบิด
อิ่ม
เกลี้ยง <laughs> ถ้วยหนึ่งอิ่มพี่น้อง กินบ่หลายดอกสองคน แซ่บคัก โพดโพเฝอลาวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามช่องบ่าวทองบ้านนานำพี่น้อง
ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้หากะได้ 170 บ่ บ่าวทอง
178 พี่น้อง
178 พี่น้อง ฝากเข้าไปกดติดตามให้นำพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
สบายพี่น้อง สบายดี